ครับ ก็มาอ่านหมอเกรียนเซียนพิษนะครับ ตอน 20.2 นะครับ 20.1 ไม่ได้ทำนะครับ ก็ เข้าไปอ่านกันในเพจผู้แปลเองเลยนะครับ เพจแปลไปอ่านไปครับ ตอนที่ 20.2 ไม่นานหลังจากนั้นเธอก็กลับมาที่ร้านอาหารพร้อมกับต้นหอมที่นำมาจากบ้านของเสี่ยวดาเก้น แม้ว่าหลายคนจะคัดค้าน แต่ราคาของต้นหอมจานนี้เพิ่มขึ้นอย่างมาก ตามที่คาดไว้ธุรกิจร้านอาหารยังคงลดลงเมื่อเวลาผ่านไป จนกระทั่ง ซูโจว นี่คือร้านอาหารที่แพงที่สุดในเมืองนี้ ฉันหวังว่ามันจะเหมาะสมกับฝีปากของคุณ อาหารที่อร่อยมากยังจานละ200หยวนเอง ฉันนึกถึงตอนที่กินร้านอาหารในดูไบ ผักอะไรเริ่มต้นที่ราคา300หยวน อาหารนี้มันสุดยอดมาก มันอร่อยจริงๆ วันนี้ ตอนนี้ เดี๋ยวนี้ ฉันจะจัดการงานแถลงข่าว ฉันจะประกาศให้โลกรู้ว่าอาหารร้านนี้มันอร่อยมากแค่ไหน ไปเรียกนักข่าวมาเดี๋ยวนี้เลย คาวช็อก นักชิมอาหารผู้โด่งดังที่ชิมอาหารมาแล้วทั่วโลก ได้ชิมเต้าหู้ของร้านหลียูจาก นั้นเขาก็ได้ร้องไห้ออกมาด้วยความอร่อยของมัน ใครมันโทรมาหาฉันดึกดื่นแบบนี้กันวะ อารมณ์เสียโว้ย สวัสดีจ้า น้องสาวแอน มีอะไรเหรอ ไม่รบกวนเลย ฉันยังไม่ได้หลับจ้า พี่ดาเก้น ตอนนี้ผักของคุณทำให้เรามีชื่อเสียงมาก พรุ่งนี้เช้าคุณเตรียมต้นหอมไว้ให้ฉันเลย ฉันจะรีบไปหาแต่เช้า ไม่ต้องห่วงเลยที่บ้านของฉันยังมีต้นหอมอีกเยอะ ถ้างั้นไว้เจอกันนะ ไว้เจอกัน ดูเหมือนว่าร้านอาหารของน้องสาวแอนจะขายดีมาก ตอนนี้ต้นหอมที่ปลูกไว้หมดแล้ว ที่สำคัญพวกเขาบอกว่าจะมาเอาอีกในอีกไม่กี่วันนี้ แม่ไม่ต้องห่วง ผมจะให้พวกชาวบ้านมาช่วยกันปลูกผักกับเรา เมื่อถึงเวลาก็ไม่ต้องกังวลเรื่องที่ว่าจะส่งไม่พอ งั้นผมไประดมพวกชาวบ้านก่อนล่ะ บอสโจ คุณคิดว่ายังไงกับเรื่องที่ฉันบอกไป ทำตามที่พูดเลย ขายไข่ไก่แล้วเอาไปให้ชาวบ้านเลี้ยง และรับไปซื้อกลับมาในราคาต่ำ และนำไปขายในตลาดด้วยราคาสูง เราจะได้กำไรเยอะเลย ตกลง นายโจ งั้นคุณก็ชักชวนชาวบ้านได้เลย ไม่มีปัญหายังไงพวกมันก็โง่มากอยู่แล้ว นี่คือปุ๋ยพิเศษที่เป็นความลับของฉัน และมันสามารถทำให้พืชที่ใช้มันจะปลูกพืช จะสามารถเก็บเกี่ยวได้ในเวลาอันสั้น พวกคุณจะต้องใช้ปุ๋ยที่ช่วยผมปลูกหอมแดง และฉันจะรับซื้อมันในราคาสูงกว่าท้องตลาดมาก ตราบใดที่เราร่วมมือกัน เราจะรวยในไม่ช้าแน่นอน ถึงว่าทำไมทุกคนถึงได้หายจากหมู่บ้านกันหมด ที่แท้ก็มาอยู่ร่วมกันที่นี่นี่เอง เสี่ยวดาเก้น ขอบใจที่แกช่วยเรียกชาวบ้านมารวมให้นะ โจปาปี แกต้องการจะทำอะไรกันแน่ แน่นอนว่าจะทำสิ่งที่หัวหน้าหมู่บ้านควรจะทำให้ทุกคนร่ำรวยไปพร้อมๆกันยังไงล่ะ ฉันจะให้ทุกคนเลี้ยงไก่เกล็ดมังกร แกยังมีหน้ามาบอกว่าตัวเองเป็นหัวหน้าหมู่บ้านอยู่อีกเหรอ แกหมายความว่ายังไง เท่าที่ฉันรู้มา แกแต่งตั้งตัวเองให้เป็นหัวหน้าหมู่บ้าน และไม่มีใครในเมืองรู้เลยว่าแกได้มาเป็นหัวหน้าหมู่บ้านอย่างเป็นทางการ ไร้สาระ ฉัน แกจะยอมรับไหม ไม่งั้นฉันจะโทรไปยังสำนักงานส่วนกลางเพื่อตรวจสอบ โจปาปีแต่งตั้งตัวเองเป็นหัวหน้าหมู่บ้านอย่างนั้นเหรอ แกกล้าดียังไง แกหลอกเรามาตลอดเลยงั้นเหรอ ครั้งนี้ฉันจะพาให้คนทั้งหมู่บ้านรวย ไม่ช้าก็เร็วฉันก็ได้เป็นหัวหน้าหมู่บ้านอยู่ดี มาพนันกันไหมล่ะ มาดูกันว่าใครจะทำให้ชาวบ้านรวยได้ไวกว่ากัน คนชนะจะได้เป็นหัวหน้าของหมู่บ้านแห่งนี้ แกกล้าไหม ตกลง ฉันมีข้อแม้อีกอย่างหนึ่ง เสี่ยวดาเก้น คนแพ้จะต้องถูกขับไล่ออกจากหมู่บ้านแห่งนี้ และห้ามกลับมาอีก แกจะต้องไม่มีที่อยู่แน่ๆ ตกลงทุกคนที่นี่จะเป็นพยานให้กับการพนันครั้งนี้ ถ้าทุกคนไม่มีข้อสงสัยให้ทุกคนมาที่ภูเขาเนี่ยถัวในวันพรุ่งนี้เพื่อปลูกต้นหอม อีกไป ฉันเชื่อว่าทุกคนคงจะเคยเจอ เคยได้ยินชื่อของฮาหลงหลินจิง ฉันเองก็เริ่มจากศูนย์จนได้เลี้ยงไก่เกล็ดมังกรและทำให้ฉันได้มีทุกอย่างในวันนี้ หากทุกคนอยากรวยมีเมียสวยๆบ้านหลังใหญ่ๆและมีความสุขเหมือนกับฉัน นี่เป็นโอกาสของพวกคุณทุกคนแล้ว ถ้าหากใครสนใจที่จะมาเลี้ยงไก่เกล็ดมังกรกับฉัน ชีวิตจะต้องประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอน พรุ่งนี้ 9 โมงเช้าฉันจะรอทุกคนอยู่ที่นี่ ก็จบตอนที่ 20.1 กับ 20.2 ไปแล้วนะครับ บาย